สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี แฟนหวยฮานอยทุกท่าน คลิปนี้จะมาลงแนวทาง หวยฮานอยปกติ ของวันที่แปดตุลาคมพี่น้อง ก็ลงไว้เป็นแนวทางลงไว้เป็นทางเลือก สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามช่องพี่น้อง จะได้นำไปพิจารณา ในการเสี่ยงถ้าชอบ ก็จังตามถ้าบ่ชอบ ก็ผ่านเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาเอ็ดลงคลิปใหม่ๆ เฮาก็สิบ่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารตัวเลข อ่ะเลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องเข้าบ้างหลุดบ้าง อืมเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆรอจังหวะ ที่เลขเดินช่วงใดเลขเดิน หุ่นใดมันเดิน เฮาก็ตามหุ่นนั่นพี่น้อง สำหรับ ผลหวยฮานอยวันที่เจ็ดตุลาคม อ่ะผลก็ออก ศูนย์สามเจ็ดแล้วก็ ห้าเก้าศูนย์สามเจ็ดห้าเก้าพี่น้อง อืมสายวิ่งสายรูด อืม มาวิ่งพี่น้องมาวิ่งแต่ว่าบ่มารูดมาวิ่ง มาวิ่งคือบ่ปลื้มพี่น้องไปหลักร้อยต้องวิ่งเอาจังสิได้ อ่าชุดเจาะกับบ่ผ่าน มีศูนย์เจ็ด ก็ออกศูนย์สามเจ็ดอืม ก็บ่ปลื้มพี่น้อง อืมไปหลักร้อย อ่ารูดบ่ได้รูดบ่ได้ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องฮะก็มาเบิ่งกันใหม่แนวทางของวันที่ แปดตุลาคม ถ้าชอบเราก็จังตามถ้าบ่ชอบเราก็ผ่าน ก็มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง แนวทางหวยฮานอยปกติ ของวันที่ แปดตุลาคม ชุดเจาะสองตัวบนล่างก็จะมี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สายวิ่งสายรูดกระเด็นหนึ่งร่องศูนย์พี่น้อง บ่ชอบตัวเด่นก็เอาตัวร่องไปจับ ก็จะได้ศูนย์สาม <coughs> ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกอ่ะกับประมาณนี้พี่น้องสำหรับแนวทาง หวยฮานอยปกติของวันที่ แปดตุลาคม ส่วนชุดนิน ชุดนินชุดทุนน้อยอ่าไผมักนิน ก็เอาไปนินเบิ่งพี่น้อง แอดก็จะเน้นไปที่ นี่ชุดนินพี่น้อง ชุดเน้นอ่า กับประมาณนี้พี่น้อง ถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง แต่โชคๆมันๆทุกคนครับ